สวัสดีครับพี่น้อง นี่ ผมพาพี่น้องมา <coughs> ยามครับ มายามหลุมคือเก่าครับพี่น้อง ยามหลุมเนาะ เมื่อคลิปครั้งที่แล้วผมก็ถ่ายไปให้พี่น้องได้เบิ่ง วันนี้ก็สิมายามหลุมเนาะพี่น้อง ว่ามันสิได้บ่ครับลุ้นกันครับ บ่ได้มาครับแต่ตอนตอนเช้าบ่ได้มาครับ มาอีกคืนนึงกับบ่ายโมงแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มันสิเหลือบ่ครับ ถ้ามันถึงมันสิเหลือบ่ หรือว่ามันสิเน่าไปแล้ว นั่นครับหลุม บ่บ่แม่นบ่มีฮอยปลาบืนได้พี่น้อง แต่ว่าปลามันสิเต้นนะพี่น้องแบบส่วนมากมันสิเป็น ปลาเต้นอะปลาคออะ เดี๋ยวเบิ่งนะพี่น้องเนาะ อู้พี่น้องอุ้ยได้อยู่พี่น้องได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ โอ้ตัวใหญ่ก็มีครับ นี่ครับตัวใหญ่ครับ นี่ โอ้จดแข็งครับพี่น้อง ตายใหม่ๆครับ โอ้ เกือบเน่าเลยพี่น้องเอ้ย แล้วมาซาคนนี้เน่าแน่นอนยังใส่ได้อยู่ ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่ครับพี่น้อง ไปให้หมาให้แมวกินก็ได้เนาะ ใส่ได้อยู่ อู้ หลายอยู่ได้แต่ว่ามันเน่าโอ้แต่ว่ามัน มันตายเบิดหรอมันโดน เก็บกันพี่น้อง นี่ครับเป็นพี่น้องอุปกรณ์มื้อนี้เพราะว่าอุปกรณ์ใส่มันนะครับพี่น้อง <coughs> เอาแนวใส่มันนะครับพี่น้อง ไปเก็บกันเลยครับพี่น้อง โอ้ย เกือบ เกือบบ่ทันเนาะ มาสวยครับพี่น้อง จด จดแข็งอะแม่พี่น้อง อืม จดแข็งที่เป็นค้อนใหม่เลย <laughs> โอ้ ยังไงตั้งแต่มือคืนเนาะ อือแต่เป็นแต่หัวแรงกับบ่จัก อืม เป็นแต่หัวแรงเนี่ยพี่น้องผมว่า หลายอยู่พี่น้องเอ้ย ขังก่อนกะ กินไปทันเมิดอยู่ อืม เอาไปให้หมาให้แมวนะพี่น้องเนาะปิ้ง ปิ้งให้หมาให้แมวครับพี่น้อง <coughs> ตัวใดกิน ได้ก็ให้คนกินครับ กินบ่ได้ก็ให้น้องหมาน้องแมวครับ บ่เสียครับ <coughs> มันยังใส่ได้อยู่บ่ทันเป็นบ่ทันเก็บมันตายใหม่ๆเนาะ บ่แม่นค้อนใหม่เลยพี่น้องปลาเด้นี่ครับ เนี่ยว่าแนมดีๆนึกว่าจะค้อนใหม่เด้ <coughs> อืม โอ้ มีแต่ปลาคอส่วนมาก ปลาช่อนนะพี่น้อง ช่อนหลายอยู่ ตัวนี้น้อยครับตัวซ้ำนิ้วมือครับ โอ้จนเน่นเลย แมงวันมาแล้วพี่น้องเอ้ย สากว่านี้ สากว่านี้เซ็ตเลยแมงวันครับ กินหึงหึงเลย อันนี้ฝ่าไปกับฝ่าไปเห็นได้นี่ สันนี้ สิบท่านการครับ โอ้เห็นหลายอยู่พี่น้องแม่ เห็นหลายอยู่ครับ <coughs> นี่ อืม ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ ได้น้อยกว่ามือได้ก็ได้น้อยกว่าครั้งแรกพี่น้อง ได้น้อยกว่าครั้งแรกอยู่ มาซาพด บ่ได้มาแต่ตอนเช้านะ ถ้ามาแต่เช้ากับสิบ่มีปัญหาหรอกมั้ง สงสัยมันมันลงแต่ ปลาลงหลุมแต่ยาม ยามยามแรงๆพี่น้องคิดว่านั่นยามแรงๆนี่จุดเพื่อจะหอดแจงเนาะกับดนเนาะ นี่กับห้อยนี่กับห้อยเข้ามาครับนี่เนาะ นี่เป็นแปลนครับ เนี่ย เขามาเขาบ่ได้บืนนะเขาสิเต้นเอาเลย พอมีน้ำแล้วก็เต้นปวดปวดไปเลย บ่บ่แนมแนมคิดว่าสิบ่มีปลาได้ครับมีปลา อืม เดี๋ยวปีหน้าพี่พี่น้องผมสิเฮ็ดดีๆรอปลา โอ้ได้ได้ประมาณเกือบเกือบโลพี่น้องเห็นบ่ หนักอยู่ นี่ครับเข่าผมครับพี่น้อง เรื่องละเกือบพ่อเกี่ยวแล้วครับพี่น้อง อีกบ่โดนก็ได้เกี่ยวประมาณสิประมาณสักอาทิตย์หนึง ว่ามันตัวสุกมันก็สุกเนาะ ตัวบ่สุกก็เขียวๆเห็นบ่ ก็เลยว่าอีก นั่นมองกลางๆพี่น้อง มันสีเหลืองๆมันเหลืองแห้ง แต่แถวๆนี้มันจะออกเขียวๆนี่ <coughs> คิดว่าสิประมาณสัก อาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆพี่น้อง เดี๋ยวยางเบิ่งเลาะเบิ่ง ปลาบ่ หมดปลาแล้วบ่ เห็นแต่ว่าสิ เคี่ยงข้อได้พี่น้องเขา เห็นแต่ว่าสิเคี่ยงข้อได้เนี่ยเห็นป่ะ ไม่ธรรมดาได้นี่ เนี่ย เคี่ยงข้อผมอ่ะ เขางามอยู่แต่ว่าบ่เสมอครับ นี่มองนี้ลมครับมองนี้มันสุกแห้งมันสุกแน่ ปีนี้มันเขามันงามอยู่ครับแต่ว่ามันบ่เสมอ ช่วงนี้สิงาม เสมอแต่ว่าช่วงนั้นไปอ่ะ บ่ค่อยเสมอมัน ว่ามันเห็ดมันผิดสูตรครับเดี๋ยวปีหน้าใหม่ครับพี่น้อง <coughs> แค่นี้ก็สำนีนะพี่น้องเนาะผมพาพี่น้องมายามหลุมครับ เดี๋ยวมือมืออื่นมายามต่อครับพี่น้อง ไอ ว่าสิได้บ่ครับ สวัสดีครับ ไปกลับบ้านพี่น้อง ไองานนี่ก็กำลังเหลืองเงินครับ ฝั่งนี้เหลืองแห้งครับฝั่งฝั่งคุณยังบ่ทันได้เลย เขียวๆก็ยังมีพี่น้องก็ต้องรอครับ รอพร้อมกันถึงสิเกี่ยว แต่ว่าบางคนนี่เขาก็เกี่ยวได้ซ้ำนี่เห็นผมเห็น <laughs> เขียวๆยัง มัน เขียวหลายกว่าเหลืองอ่ะยังเกี่ยวเนาะ แต่ว่าผมผมก็สิล่อล่อไว้ก่อน คลิปนี้ก็จะมีนะพี่น้องเนาะไว้โอกาสหน้า มาเบิ่งครับมาเบิ่งหลุมใหม่ครับ สวัสดีครับ